ในรายการ GF ต่อไปท่านไม่ต้องไปนั่งเรียกในงบทดลองแล้วผมดึงออกมาให้ท่านเลยทุกเดือนนะครับมาเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่หายไปเท่าไหร่มันดูได้หมดอ่ะอันนี้จำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย และกระทั่งตัวรายงานที่เราสามารถดูผ่านระบบเนี่ยท่านสามารถดูแบบเรียลไทม์ได้เลย นะสรุปข้อมูลนะครับ อะไรพวกเนี้ยผ่านระบบได้เดี๋ยวเรื่องพวกนี้นะครับปีงบประมาณ 2563 64 เนี่ย นะมันอยู่ในแผนอบรมความตั้งใจของกองช่วยแก้ไขปัญหาเคลียร์เรื่องทรัพย์สินมรดกต่างๆให้มันจบ นะครับเราไม่อยากมันค้างแบบนี้มันค้างเยอะเกิน นะครับเอาเป็นว่าในเรื่องของสินทรัพย์คงค้างในระบบนะครับผมฝากแต่ละสำนักกองไปช่วยดำเนินการ ทีนี้ ในกรณีงานระหว่างก่อสร้างประเด็นหนึ่งที่มันมีปัญหาแล้วมันเคลียร์ไม่จบก็คือกรณีที่ นะครับ เงินส่วนหนึ่งไปให้สำนักกองอื่นเบิกยกอย่างเช่นนะครับ งบประมาณของโครงการชลประทานเชียงใหม่นะครับไปให้นะครับศูนย์ นะครับศูนย์เครื่องกลเบิกนะครับไปให้สำนักเบิกนะคือเงินหนึ่งก้อนปันไปหลายส่วน นะ แต่บังเอิญครับเวลาท่านเบิกเสร็จท่านไม่ได้แจ้งกลับมาที่นะครับหน่วยงานที่เป็นเจ้าของงบประมาณ นะครับหรือแจ้งกลับมาปุ๊บนะครับหน่วยงานนั้นบอกว่าไม่รอแล้วผมส่งรายงานจบงานเรียบร้อยแล้วมันก็เลยค้างข้อมูลเนี่ยมันก็เลยค้างอยู่ในระบบแบบนี้ก็มีค่อนข้างเยอะ ที่ปรากฏในระบบนะ ซึ่งวันนี้นะครับงานลักษณะแบบนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับผมหาทางออกให้ท่านแบบนี้นะ สำหรับสำนักใดก็ตามที่ไปเอาเงินค่าอำนวยการหรือค่าควบคุมงานที่เราเรียกกันเนี่ย มาเบิก ที่สำนักของท่านที่แบ่งมานะ เมื่อไหร่ก็ตามท่านเบิกจบเรียบร้อยสมมติว่าท่านได้มา100 บาทท่านเบิกครบ100ท่านไม่ต้องสนใจนะครับว่า นะครับหน่วยงานนั้นอยู่ระหว่างก่อสร้างหรือไม่ก่อสร้าง สมัยก่อนเนี่ยเราจะให้ท่านทำสท.อะไรครับสท.3ไปจบงานที่โครงการ ถ้าโครงการไม่ทำสท.3ส่งมาส่วนกลางเนี่ย ยังไงข้อมูลที่อยู่ในศูนย์ต้นทุนของสำนักงานเนี่ย ก็ไม่ไป นะครับ มันก็เลยทำให้ข้อมูลที่สำนักงานชลประทานเนี่ยคงค้างค่อนข้างเยอะ บางทีเปลี่ยนมือของพัสดุที่อยู่ในส่วนของโครงการ ก็ลืมมาเป็นรายงานก็มี นะครับแนวทางนี้นะครับเดี๋ยวผมฝากทางส่วนบริหารสินทรัพย์ไปวางในเรื่องตัวนี้ไว้ด้วยนะครับในเรื่องของกรณีที่ ไปเอางบประมาณของโครงการเนี่ยมาดำเนินการที่สำนักนะครับหรือหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของงบประมาณในลักษณะแบบนี้ พอเบิกจ่ายเสร็จเรียบร้อยท่านมีการล้างเข้าบัญชีพักเลข8เรียบร้อย นะครบตามจำนวนที่ท่านได้รับมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับท่านไม่ต้องไปนั่งทำรายงานสท3ครับให้ใช้ทำรายงานสท7โอนมูลค่าไปไว้ที่ หน่วยงานที่เป็นเจ้าของงบประมาณเลย ก็คือให้เลข8ไปอยู่ตรงนั้นเพื่ออะไรครับเวลาทางโครงการนั้นจบงานปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เห็นเลข8ว่าอ๋อเลข8ตัวนี้นะครับมันมาจากในส่วนของโครงการที่งบประมาณที่จะไปให้สำนักเบิก นะเพราะอะไรครับเพราะบางทีเนี่ยยกตัวอย่างของบางหน่วยงานเนี่ยครับมันเป็นสัญญาผูกพันข้ามปี นะเบิก2ปี3ปีบางทีก็เก็บมาไม่หมดเก็บมาไม่ครบมันก็มาค้างที่สำนักสำนักก็เผื่อว่าไม่เมื่อไหร่จะไปสักทีก็ถูกตามพี่ก็ทำสทไปเรียบร้อยแล้วนะแต่เขายังไม่จบงานเลยเพราะมันเป็นงานของ เป็นงานผูกพันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีงบประมาณ 2,500 นะครับ64เป็นต้นไปหรือถ้าจะไปเก็บของ63ด้วยก็ได้ ถ้าวันนี้เป็นงานที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนะถ้าท่านดำเนินการเบิกจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านโอนมูลค่าเข้าเลข8ก็คือล้างบัญชีเข้าเลข8เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะท่านไม่ต้องไปรอให้ โครงการเจ้าของงบประมาณเจ้าของงานนั้นจบ ให้ท่านทำรายงานสท7ไปเลย นะไปสร้างเลข8ให้หน่วยงานนั้นสร้างเลข8ไว้รอแล้วก็ทำเรื่องของการโอนส่งเข้ามาที่ส่วนกลางเพื่อโอนมูลค่าให้ มันจะได้ไปอยู่ที่บ้านหลังที่ถูกต้องแล้วเวลาท่านจบเขาจบงานเนี่ยมันก็จะได้สบาย นะครับอันนี้ก็ต้องช่วยกันอ่ะทีนี้เรามาดูปัญหาอีก นะปัญหามีค่อนข้างเยอะ นะครับเราก็เลยมานั่งสรุปประมวลผล นะครับออกเป็นกระดาษ3แผ่น นะครับต้องขอบคุณท่านอดีตผอ.งบนะครับที่ท่านก่อนเกษียณท่านมานั่งช่วยสรุปตรงนี้ให้นะซึ่งแนวทางนี้ยังไม่ได้มีการออกหนังสือเวียนเลยครับแต่เราเป็นการคิดร่วมกันระหว่างกองพัสดุทางกองการเงิน เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องสินทรัพย์ที่มันคงค้างที่มันไม่ถูกต้องในระบบ นะครับ ในเรื่องของแนวทางตัวนี้นะครับเราก็สรุปเป็นข้อๆนะครับ ออกมาให้ท่านเห็นเนี่ยนะครับอยู่ในเอกสารนะครับที่ท่าน ได้รับไป นะครับก็คือที่ไปเป็นไฟล์ลำดับที่ นะครับ 6-2 นะครับ ในไฟล์นี้นะครับ ก็จะบอกวิธีการแก้ไขปัญหาในแต่ละประเด็นว่าถ้าท่านเจอปัญหาแบบนี้ท่านจะต้องทำอย่างไร ยกตัวอย่างของกรณีเลข8ตอนนี้นะที่ผมเขียนไว้ให้ไปตรวจสอบระบบนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงนิดนึงแต่ก็ใช้ตรวจสอบจากไฟล์ Excel ไปก่อนนะครับ ก็ไปตรวจสอบนะตามไฟล์ที่ผมบอกเดี๋ยวผมปรับลิงก์ให้ใหม่ หรือถ้ากรณีเป็นงานซ่อมใหญ่ นะครับปัญหาวันนี้คืองานซ่อมใหญ่มีปัญหาค่อนข้างเยอะ นะที่มันเป็นเลข8คงค้าง นะ ในกระบวนการถ้าเราไม่อยากให้เกิดปัญหาท่านต้องทำวันต่อวันเดือนต่อเดือนแต่นี่เป็นของที่สะสม นะครับ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับเราจะลงพื้นที่ที่สำนักเครื่องจักรกล นะผมขอฝากสำนักเครื่องจักรกลจัดเจ้าที่ จัดหนักให้ผมด้วย เราจะจัดทีมงานลงไปทั้งส่วนบริหารสินทรัพย์ส่วนตรวจสอบส่วนพัฒนาระบบพัสดุไปจับมือทำครับ อะไรที่มันค้างคา ที่สะสมมา เราขอไปเคลียร์กันอีกรอบหนึ่ง รวมถึงรายการครุภัณฑ์ที่นะครับท่านยัง ไม่สามารถที่ยืนยันข้อมูลในระบบ Access ได้ นะครับเราก็จะไปช่วยท่านทำเราจะจัดทีมงานจัดหนักไปเลยแล้วแต่ ไม่ใช่ว่าเราไปทำให้นะครับท่านต้องหาเจ้าหน้าที่นะครับมาช่วยเราทำเราไปให้หลักการท่าน ว่าถ้าเจอกรณีปัญหาแบบนี้จะต้องยังไงจะต้องแก้ไขปัญหายังไงต้องหาวิธีจบให้ได้เพราะว่า ในเรื่องของการซ่อมใหญ่ของสำนักเครื่องจักรกลนะครับหรือสำนักงานชลประทานก็ดีเนี่ย นะครับเวลาท่านจะจบงานไม่สามารถจบงานได้ทีเดียวถูกต้องไหมเพราะมันบางทีมันเบิกโน่นเบิกนี่ไปโดยเฉพาะเป็นกรณีงานทำเองของท่านบางทีซื้อสีก็มีบางทีไปซื้อตะปูลวดหนามก็ยังมี มันแปลกกันไปหมดอ่ะมันเละกันไปหมดอ่ะ แต่ถามว่าเราจะทำยังไงมันถูกตอนนี้ก็คือเราก็ต้องเอาตามสภาพนั่นแหละ เราจะไม่ไปบอกว่านี่ผิดนะกันมันอยู่ในระบบ GF ยังไง ไปตามนั้น จะเคลียร์เรื่องของงานซ่อมใหญ่ระบบ GF ก่อนอันดับแรกเพราะมันเป็นเลข8ที่คงค้างเนี่ยอยู่ประมาณเกือบหมื่นล้าน นะที่มันคงค้างหมื่นสองหมื่นล้านประมาณนี้ นะครับเราไปจับมือทำนะเพราะฉะนั้นผมฝากนะครับสำนักเครื่องจักรกลนะครับจัดห้องประชุมไว้เลยแล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่นะครับวันแรกนะครับเราจะไปคุยในหลักการให้ท่านฟังก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผอ.ส่วนหัวหน้า เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับทุกส่วนฝ่ายต้องเข้ามาร่วมประชุมด้วยเพื่อจะได้ทราบหลักการว่าวันนี้ในส่วนของกองพัสดุเราจะทำอะไรให้ท่านนะครับและช่วยเหลือท่านเรื่องอะไรคือถ้าเราไม่ลงไปดำเนินการเหมือนกับกรณีที่สำนักงานชลประทานที่เราไปเนี่ยมันก็คงไม่จบเพราะว่า เวลาเรามีปัญหาอะไรท่านก็ส่งเจ้าที่มาเพียงคนเดียวแต่เวลากลับไปท่านไปสื่อสารคนอื่นก็ไม่เข้าใจมันก็เลยค้างกันมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปลงจับมือท่านทำนะครับแล้วก็ท่านก็ต้องหาเจ้าที่นะครับมาช่วยเราด้วยนะครับเราจะจัดเต็มทีมเลยครับ3ส่วนนะลงไป นะผมฝากด้วย ต่อมาครับในส่วนของงานที่นะครับดำเนินการไม่สามารถจบงานโครงการได้ นะเนื่องจากหาเอกสารไม่เจอนี่ก็หนักเหมือนกัน นะครับ ผมก็เลยว่าเอางี้ก็แล้วกันวันนี้เรื่องการจบสท3เนี่ย มีข้อมูลในระบบ GF เท่าไหร่เอาเท่านั้นก่อน เราหาข้อมูลพบในภายหลังท่านก็มาปรับปรุงครับถ้าวันนี้ท่านบอกว่าท่านได้เงินมา100 บาทท่านจะหาให้100 บาทมันหายังไงตายก็ไม่ครบหรอกเพราะว่าท่านอย่าลืมว่าท่านเปลี่ยนงบไปกี่คนท่านเปลี่ยนพัสดุไปกี่คนเปลี่ยนองค์การไปกี่คน สิ่งที่เราต้องการนะวันนี้คือเคลียร์ข้อมูลระบบ GF ให้ได้เพราะว่าสตงเนี่ยเขาถามทำไมมันถึงคงค้างเพราะฉะนั้น ในระบบ GF นะครับท่านสร้างไว้จำนวนเท่าไหร่ที่ล้างมันข้อมูลไว้ให้จบเท่านั้นก่อนยืนยันเท่านั้นมาก่อน นะครับถ้าวันอนาคตข้างหน้าท่านบอกว่าหาเอกสารพบ ให้ท่านจบเพิ่มไม่มีปัญหาครับ บัญชีมันปรับปรุงได้ครับแต่วันนี้เราต้องเคลียร์เรื่องของเลขที่มันค้างในระบบก่อนเพราะฉะนั้นผมฝากท่านนะ งานระหว่างก่อสร้างที่มันเป็นล้านเป็นเลข8มีเท่าไหร่ในระบบเอาเท่านั้นก่อน นะครับเอาเท่านั้นก่อน นะครับจบเท่านั้นก่อน นะ ตอนนี้นะครับท่านเพียงรับรองมาเนี่ยครับเราคุยกันส่วนกลางแล้วไม่ต้องไปล้วงลูกเยอะหรอกเพราะว่าหายังไงก็ตายมันทำไม่ได้หรอก นะเพราะฉะนั้นผมฝาก1.3นะครับสำนักใดโครงการใดที่จบงานแล้ว ฝากด้วยทีนี้ เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลที่เราต้องติดตามต้องรายงานกรมนะ